คุณร้องกับบันทึกนะคะอ่ะตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางขึ้นไปทับเบิกแล้วนะคะเหลืออีกประมาณยี่สิบหกกิโลเมตรตอนนี้เราออกมาเข้ามาจากแยกสี่แยกบ้านนำก็ตรงไปอีกประมาณ สิบ กิโลประมาณนี้แหละค่ะฉันก็จำไม่ได้อ่ะตอนนี้นี่บ้านโคกขี้หมานะคะเนี่ยค่ะบ้านโคกขี้หมาเป็นบ้านเดิมค่ะแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นบ้าน คลองเมืองใหม่บ้านโคกเมืองใหม่ค่ะเป็นบอก
เป็น โคกเจริญดิ
ก็รู้คือการคำว่าบ้านไอ้อย่างอะค่ะเอาใหม่ บ้านอย่างกระซ้ำเถือแต่อันเดิมเป็นการเลือกบ้านโคกขี้หมาค่ะ นู้นนะคะภูทับเบิกอะดูไปทางซ้ายมือตรงนู้นมีเมฆเต็มอยู่นั่นนะคะนั่นนั่นนั่นแหลมๆหลังนั่นคือเขาน้ำก้อนนะคะที่เป็นแหลมๆอยู่เมฆจรดอยู่ตรงนั้นนะคะแต่ข้างล่างน่ะแดดจ้านะคะแต่บรรยากาศก็ยังเย็นสบายๆตามภาษาบ้านนอกชาวนาอยู่นะคะ สักครู่นะคะเดี๋ยวติดตามต่อไปเดี๋ยวขึ้นบนเขาจะถ่ายดูอีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะจากกระเทยหลบสัก